สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะคะ เรื่องของการรอคอยนานถึง 13 ปีเลยค่ะ
ครับ 13 ปีกว่าจะได้แชมป์วอลเลย์บอลระดับจังหวัด
ใช่ค่ะ ของโรงเรียนบ้านหนองแซงที่กาฬสินธุ์อำเภอท่าคันโท
ครับผม ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมาก มันไม่ใช่แค่เรื่องกีฬานะครับ
มันเป็นเหมือนเส้นทางเลยนะคะ จากที่เคยผิดหวังซ้ำๆมาตลอด
ใช่ครับ แล้วก็มาถึงจุดที่คว้าชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะว่า อะไรคือปัจจัยสำคัญ อะไรคือจุดเปลี่ยน
ครับผม ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ การกลับมาของคนคนหนึ่ง
อดีตนักกีฬาของโรงเรียนเองใช่ไหมคะ ที่กลับมาเป็นผู้ช่วยโค้ช
ถูกต้องครับ คนเนี่ยแหละครับ คือตามข้อมูลเหมือนว่าเขาเคยอยู่ในทีมชุดที่พลาดแชมป์ไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วด้วยนะ
โห งั้นมันคงมีความหมายลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กลับมาสอนเฉยๆ
แน่นอนครับ มันคือการเอาประสบการณ์ตรงเลย ทั้งความผิดหวัง ความพยายามที่เคยทำมา มาถ่ายทอดให้รุ่นน้อง
ข้อมูลที่เราดูเนี่ยชี้ชัดเลยว่าเขาไม่ได้เน้นแค่เทคนิคการเล่นวอลเลย์บอลอย่างเดียว
ๆ แต่เน้นอะไรอีกเหรอคะ
เน้นเรื่องใจครับ การสร้างแรงบันดาลใจ ปลูกฝังทัศนคติที่ว่าแบบความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือสร้างทั้งฝีมือและสร้างทั้งใจ
ใช่ครับ ผ่านการดูแลเอาใจใส่ แล้วก็การซ้อม ซ้อมหนักทุกวันจริงๆ
อืซึ่งตรงนี้เองสินะคะ ที่เป็นเหมือนหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนทีมให้เดินหน้าต่อไปได้
ครับผม และผลลัพธ์มันก็ออกมาชัดเจนมาก
ค่ะ หลังจากที่ห่างจากรอบชิงไปนานมากๆตั้ง 13 ปี
ในที่สุดปี 2568 ทีมก็กลับมาคว้าแชมป์จังหวัดได้สำเร็จ
สุดยอดเลยค่ะ
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นอีกนะ คือไม่ได้มาแค่แชมป์เดียวด้วย
เอ้านะคะ มีอะไรอีก
ผลงานปี 68 นี่คือคว้าแชมป์รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีชาย แล้วก็แชมป์รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชายด้วย
โหสองแชมป์เลย
ยังครับยังไม่หมด ทีมหญิงรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีก็ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 มาอีก โอ้โหนี่ไม่ใช่ความสำเร็จธรรมดาแล้วนะคะ มันเหมือนการพัฒนาแบบทั้งระบบเลย
ใช่เลยครับ มันสะท้อนว่าการทำงานการสร้างทีมเนี่ย มันลงลึกไปถึงรุ่นเล็ก ๆ ด้วย ไม่ใช่แค่ความสำเร็จเฉพาะหน้ารุ่นใดรุ่นหนึ่ง
แสดงว่าพลังของรุ่นพี่หรือโค้ชที่เข้าใจบริบทจริงๆ เข้าใจปัญหา เข้าใจเด็กๆในโรงเรียนในชุมชนเนี่ย มันสร้างความแตกต่างได้มหาศาลเลยนะคะ